ก็กราบสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในช่องนะครับผม Sim Gamer นะครับผม ก็ วันนี้เนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับนะครับความลับ ลับไม่ลับไม่รู้นะครับผม แต่ที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันนิดๆแล้วแหละนะครับผม ก็ ก็จะมีเป็นสามความความลับนะครับผมก็จะมีอะไรกันบ้างก็สำหรับความลับแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ไปดูกันครับ
เป็นตัวของผีในเกมนะครับผม ซึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้ครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แต่ที่แน่ๆมันคือเป็นผีที่โอกาสเจอน้อยมากนะครับอย่างนี้ครับ ด้านหลังตรงนี้ ยิ้มให้เราดูเนี่ยนะครับก็ ก็มีเท่านี้ครับ ก็ไปดูความลับที่สองความลับที่สองเนี่ยก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับผม
ซึ่งความ
อยู่เกิดมาปุ๊บเลี้ยวขวาก็จะเจอเลยนะเป็น ตัวของนะผีอย่างซีกนะครับผม นะ โอกาสเจอก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อยู่ที่ ประตูที่สามสิบ กว่าๆขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นแค่ดวงตาของมัน แล้วก็จะมีเมือกอะไรก็ไม่รู้ครับออกมาตรงนี้เป็นน้ำมันนะครับผม เพราะว่าตัวของซีกเนี่ยก็เป็น น่าจะเป็นเหมือนน้ำมันนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไปดูความลับต่อไปกันเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเขานะ ก็ความลับต่อไปอันนี้ ผมไม่รู้ว่ามีคนรู้ไหม แต่ที่แน่ๆผมเพิ่งรู้นะครับว่า ถ้าเรากดที่กระดาน นะครับ มันจะสามารถ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับผม เปลี่ยนชื่อได้นะครับ แต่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 มันก็ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับ มันก็อยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีถึงหนึ่งนาที เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับสำหรับ ตรงนี้นะครับ ตรงสีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะว่ามันจะหายไปตอนไหนนะครับ เดี๋ยวมันก็คงจะหายไปเองนะผม ก็หากใครอยากลองก็ไปลองทำดูนะครับ แล้วก็รอดูว่ามันจะหายไปไหม ตอนนั้นผมลองดูแล้ว เห็นไหมครับ กลายมาเป็นชื่อคนเดิมแล้วนะผม ก็กลับมาเป็นชื่อคนเดิม ก็สำหรับ ความลับสามความลับก็ไปประมาณนี้นะผม ก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความลับหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ที่แน่ๆก็คือ ไม่รู้นะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่มี อะไรก็ มีคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย